ตอนนั้นหนูเพิ่งจะมมต้นประมาณมต้นไอ้มาวินมันเด็กไง เป็นรุ่นแพทริกอ่ะใช่หนูก็ไม่รู้เรื่องแม่ก็เดินมา ตาขึงเลยนึกว่ากะว่าจะมาเจอภาพลูกที่แบบว่าอุจจาตา ลูกก็เล่นมีความสุขปกติไอ้มาวินนั่นแหละผิด สื่อสารผิด ไม่รู้เป็นไงบ้างไม่รู้มาวิน ลูกอ้อนแล้วกันครับปิดจ็อบกัน
แค่ได้จ้องหัวใจก็สั่น มองเข้าไปยิ่งลึกยิ่งใหญ่ เธอก็รู้ใช่ไหมว่าใจฉันมีแค่เธอ ไม่เคยคิดจะคุยเพียงผ่านลึกข้างในฉันเองต้องการคำว่ารักคำเดียว จากเธอ หรือต้องให้ไรเวทมนตราคาถา มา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  ขอให้ดวงดาราขอให้ฟ้านั้นช่วยเปิดทาง หรือต้องให้ร้องเรียกโดยเสน่หา มา มามามา ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใดโปรดมาฟังเสียงหัวใจ ฉันที ให้เธอหลุดลงมาเจอลูกอ้อนของฉัน จากนี้ ในยามราตรีที่เธอหลับไหลจะพบกับฉัน เธอจงหลุดลงเมื่อเราชิดใกล้ด้วยความผูกพัน ตราบนานเท่านานจงอยู่ด้วยกันกลางแสงจันทรา